จองรุ่นร้อยปีวัดสะพานสูง
อ๋อร้อยปีวัดสะพานสูง อันนี้เปิดวันแรกใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับเปิดวันแรกครับ
อ๋อ จองไปกี่เหรียญเนี่ย
จองไป ประมาณสิบเหรียญครับ
อ๋อสิบเหรียญ
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูบรรยากาศนะครับของการ เปิดจองเหรียญนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับครบรอบหนึ่งร้อยปี สะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับ คือวัดสะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับสร้างตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับย่างเข้า หกสิบเจ็ด นะครับก็เลยจะ ได้ทำเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญร้อยปีนะครับ วันนี้เป็นวันเปิดจองวันแรกนะครับ คือวันที่ สิบหก นะครับ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เดินทางนะครับมาถึง วัดสะพานสูงนะครับตอนนี้ก็มีประชาชนนะครับ หลั่งไหลกันมานะครับทั่วสารทิศนะครับอันนี้ก็มี คนที่มารอคิวนะครับเพื่อที่จะให้เราสั่งจองนะครับ อันนี้เรามาดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายชมบรรยากาศให้ดูนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ผมก็เดินเข้ามานะครับอย่างศาลานะครับศาลาตรงเมนนะครับ คือโซนนี้นะครับก็มีพี่น้องนะครับประชาชนนะครับ ต่อต่อคิวนะครับ ต่อแถวนะครับ เพื่อรอนะครับเข้าไป จับจองนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เกือบ เก้าโมงนะครับ เก้านาฬิกานะครับ ประชาชนก็เยอะนะครับ ดูจากรอบๆนะครับก็ประมาณน่าจะ สามถึงสี่ร้อย คนได้นะครับ ตอนนี้แดดกำลังจะออกนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพา เดินนะครับไปชมบรรยากาศ สถานที่ จองนะครับวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างนะครับที่จัดจองนะครับก็มีประมาณ ยี่สิบสี่ รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับชุดกรรมการนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับพระปิดตาเนื้อผงนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับรูปหล่อโบราณเทดินไทยนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ จะเป็นเนื้อทองผสมนะครับ จะเป็นพวกเหรียญนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ ข้าวหลามตัดก็จะมีด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนี่คือตามจองนะครับผม จะเป็นเนื้อ หน้ากากทองคำนะครับอันนี้ก็ตามจองนะครับ แล้วก็มีเนื้อเงินนะครับเนื้อนวะนะครับหรือจะเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ หรือจะเป็น เนื้อทองแดงนะครับ และเป็นเนื้อฝาบาทนะครับอันนี้เป็น วัตถุมงคลนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ อันนี้นะครับก็ ประชาชนนะครับกำลังยืน รอนะครับรอรอเพื่อเข้าไปจับจองนะครับบนศาลานะครับ เดี๋ยวผมจะ พูดรุ่นนะครับของเหรียญหลวงปู่ให้ฟังนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเสมานะครับ เสมาจะเป็นเสมาย้อนยุคนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับจะมี หนึ่งจะเป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำนะครับจะสร้างนะครับตามจองนะครับอยู่ที่เหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนเหรียญต่อมานะครับก็จะเป็น เนื้อนะครับเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ อันนี้ก็จองอยู่ที่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น เป็นรูปเหรียญนะครับที่ ให้ เรามาจับจองนะครับว่าเราต้องการเหรียญไหนนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินก็อยู่ อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ อันนี้นะครับสร้างประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ สำหรับนะครับเหรียญเสมานะครับรุ่นต่อไปนะครับก็จะเป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนะครับจะสร้างอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเหมือนกันนะครับ จะอยู่ที่ราคานะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงนี่ก็อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนะครับอันนี้สร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น พี่น้องนะครับรอ รอขึ้นไปนะครับ ประมาณผมนับดูก็ประมาณ เจ็ด คนนะครับ เจ็ดถึงสิบ นะครับขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะไปนั่งต่อแถวนะครับ รอคิวนะครับ ศาลาเรานะครับก็มีทั้งหมดสองชั้นนะครับ อันนี้เป็นห้องแอร์แล้วนะครับ เราชมบรรยากาศครับ ต่อมานะครับเหรียญก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเมื่อกี้ผมพูดถึงเหรียญทองแดงเนาะเหรียญทองแดงก็ประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับก็ราคา บูชาก็อยู่ที่สองร้อยบาทนะครับต่อไปนะครับเหรียญ ทองฝาบาทนะครับก็สร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับก็อยู่ที่ราคาเหรียญละสองร้อยบาทนะครับ สำหรับเหรียญต่อมานะครับก็จะเป็น เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับเหรียญนี้สร้างประมาณ สามพัน เหรียญครับอยู่ที่เหรียญละสามร้อยบาทนะครับ ส่วนเหรียญเสมานะครับย้อนยุคนะครับเนื้อเนื้อทองทิพย์นะครับ สร้าง สองพัน เหรียญนะครับอันนี้ไม่มีจัดจำหน่ายนะครับผม สำหรับรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับหน้าตักเก้านิ้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ อันนี้ก็ตามจองนะครับอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเอี่ยมนะครับหน้าตักเก้านิ้วนะครับเป็นเนื้อทองระฆังนะครับอันนี้จัดสร้างอยู่ที่หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ ราคาเหรียญละราคาองค์นะครับองค์ละหนึ่ง หมื่นสี่พัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญต่อมานะครับจะเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นหน้าตัก ห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วก็เป็นเนื้อทองสำริดนะครับอันนี้ก็ สั่ง ทำตามจองนะครับอยู่ที่องค์ละ องค์ละ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็เกือบจะเก้าโมงแล้วนะครับนี่ก็ยัง พี่น้องประชาชนนะครับมาจากทั่วสารทิศนะครับ บางคนนะครับก็มาตั้งแต่ตอนตอนเย็นนะครับมานอนนะครับมานอนตรงนี้เลย อันนี้ก็เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์ ของ หลวงปู่เอี่ยมนะครับที่มี พระบรมสารีริกธาตุนะครับที่ ประดิษฐานนะครับอยู่บน พระเจดีย์นะครับ นี้ประชาชนนะครับก็กำลัง ทยอยขึ้นไปนะครับ ตามคิวนะครับเพื่อที่จะไป จองนะครับวัตถุมงคลนะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นนะครับรุ่นอนุสรณ์นะครับครบรอบร้อยปีนะครับร้อยปีของ สะพานสูงนะครับเจริญราษฎร์นะครับอันนี้ก็คือครบรอบร้อยปีของ สะพานสูงสูงนะครับที่ผมถ่าย ให้ดูนะครับเป็นสะพานนั้นครบรอบหนึ่งร้อยปีครับก็เลย มีการจัดสร้างนะครับสร้างเหรียญขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นศาลานะครับศาลาที่ รองรับนะครับ ประชาชนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาเดินนะครับไปชมบรรยากาศนะครับ ตรง สะพานสูงนะครับสะพานสูงที่เราทำการสร้างเหรียญรุ่น อนุสรณ์นะครับครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับเดี๋ยวพาผมพาเดินไปดูนะครับสะพานสูงนะครับ ถือว่าเป็นจุดนะครับจุดสำคัญนะครับ ที่ เราสร้างเหรียญ รุ่นร้อยปีขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปแต่อยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังตอนที่ผมเข้ามาแรกๆนะครับ เราต้องเดินพาออกจาก จากตรงนี้ก่อนครับ แล้วผมพาไปดูเสร็จนะครับผมจะพามาสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์ พี่น้องนะครับ ผู้ที่มาจองนะครับจองเหรียญนะครับ จอง เหรียญของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รุ่นอนุสรณ์นะครับครบรอบร้อยปีนะครับว่า มาจองกี่เหรียญนะครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม อันนี้ก็ เก้านาฬิกาแล้วนะครับพี่น้องประชาชนนะครับจากที่ผมถ่ายตอนแรกนะครับ แถวก็สั้นลงนะครับพี่น้อง อันนี้ก็ผู้คนนะครับน่าจะมานอนนะครับมานอนรอแต่ วันก่อนนะครับ อันนี้นะครับนี่ครับก็เป็น ของนะครับของ ประชาชนที่มานอนนะครับนอนเฝ้านะครับเพื่อที่จะ เริ่มจับจองนะครับ อันนี้ครับคือสะพานสูงนะครับ เราเราดูเสร็จแล้ว ผมจะพาไปสัมภาษณ์นะครับ ก็เดินกลับไปที่เดิมนะครับ หลังจากสัมภาษณ์เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปจองนะครับไปจองไปจองเหรียญนะครับไม่รู้จะได้รุ่นไหนนะครับ ไม่รู้ว่าเรือรุ่นไหนแต่ตอนนี้จากที่สอบถามนะครับประมาณ เก้าโมงนะครับ เหรียญที่เป็น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงิน กับเหรียญที่เป็นชุดกรรมการนะครับหมดไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับข้าวหลามตัดนะครับ ที่เป็น ข้าวหลามตัดนะครับ ยันเล็กนะครับเหรียญหนานะครับย้อนยุคนะครับ ปีนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับเนื้อเงินนะครับสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับเหรียญละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ก็หมดไปเรียบร้อยนะครับ หรือจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญเสมานะครับย้อนยุคนะครับเนื้อเงินนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคา สองพัน บาทอันนี้ก็หมดไปแล้วครับ ต่อมาก็เหรียญเสมานะครับย้อนยุคเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับ เหลือนวะนะครับนวะโลหะนะครับสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ อันนี้ก็หมดไปเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญนะครับ เหรียญที่เป็นเนื้อนะครับ เป็นเนื้ออะไหล่ทองนะครับเหรียญเสมานะครับอันนี้สร้าง สามพัน เหรียญเหรียญละสามร้อยบาท อันนี้ก็หมดนะครับ เดี๋ยว เราต้องไปดูข้างบนกันครับว่า จากข้อมูลที่เราได้ยินได้ฟังกันนะครับ ตอนนี้นะครับผมมานั่งนะครับมานั่งเดี๋ยวจะสัมภาษณ์นะครับจากที่ไปถ่ายบรรยากาศให้ดู จะมาสัมภาษณ์ครับ พี่ๆนะครับหรือเป็นผู้ที่ มีความศรัทธานะครับในองค์หลวงปู่นะครับได้มา บูชานะครับบูชาเหรียญนะครับ มาถามนะครับถามความ ความรู้นะครับถามความคิดเห็นนะครับ เกี่ยวกับ เหรียญหลวงปู่นะครับว่า วันนี้มาจองเท่าไหร่นะครับจองเหรียญไหนบ้างนะครับ เราไป ชมกันเลยครับ
เอา ครับผม อันนี้พี่มาจองพระอะไรนะพี่
มาจองรุ่นร้อยปีวัดสะพานสูง
อ๋อร้อยปีวัดสะพานสูงอันนี้เปิดวันแรกใช่ไหมครับหรือไง
ใช่ครับเปิดวันแรกครับ
อ๋อ จองไปกี่เหรียญเนี่ย
จองไป ประมาณสิบเหรียญนะครับ
อ๋อสิบเหรียญ มานี่กี่โมงครับเนี่ย
มาตั้งแต่หกโมงครับ
โอ้หกโมงขนาดตอนนี้ก็เกือบกี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เก้าโมง
เก้าโมงครับโอ้คนก็ยังหลั่งไหลมานะ
ใช่ครับ
แต่ข้างบนก็น่าจะเยอะนะเนี่ย
เยอะครับข้างบน
อ๋อ อันนี้เขาให้สิทธิ์จองอ่าคนหนึ่งกี่เหรียญครับ
คนละสามเหรียญพี่
อ๋อสามเหรียญ อ่า ข้างบนบรรยากาศเป็นไงพี่คนที่ขึ้นไปก่อนนะ
ใช่พี่พี่ต้องลองขึ้นไปก่อน
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายข้างบนให้ดูนะ
โอเคครับ
อ๋อ ครับวันนี้ก็เป็นพี่ที่มาจองนะครับมาจองเหรียญแล้วก็นั่งรอนะครับนั่งรอนั่งรอเพื่อนนะครับที่ขึ้นไปจองนะครับคนที่มาก่อนนะก็ เขาขึ้นไปก่อนนะครับคนที่เสร็จก็รอมาด้วยกันหลายคนนะครับบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไป ชมด้านบนนะครับบรรยากาศให้ ดูบรรยากาศจริงๆนะครับในการจองนะครับอันนี้ถ่ายบรรยากาศภายนอกนะครับให้ดูนะครับ เป็น นะครับนี่เป็นเจดีย์นะครับ บรรยากาศประชาชนเราก็ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับมาหลายที่นะครับ ทั่วสารทิศนะครับทั่วเมืองไทยนะครับบารมีของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเปิดจองวันแรกนะครับ ก็คือตั้งแต่แปดโมงนะครับ วันที่สิบหกนะครับ รายละเอียดของเหรียญนะครับเดี๋ยวผมลงให้ดูครับก็มีหลากหลายนะครับเปิดจองวันนี้ถึงวันที่น่าจะสามสิบพฤศจิกายนนะครับ ก็มีหลายบล็อกนะครับหลายหลายอย่างนะครับอันนี้ได้ยินว่าพี่มาจองอ่า เหรียญทองด้วยนะครับพี่
ใช่ครับจองเนื้อทองแดง
อ๋อแพงไหมครับเหรียญทองเนี่ย
เหรียญทองสี่หมื่นห้าครับ
อ๋อ แพงอยู่นะสี่หมื่นห้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับสี่หมื่นห้า
อ๋อ ต้องมีตังค์ระดับหนึ่งนะก็ได้จองได้นะ <laughs> ถ้าเราก็คือเออก็เอาตามสมควรเนาะตามทุนทรัพย์ของเรานะ
ใช่ครับ
อ่าแต่เหรียญไหนก็พุทธคุณก็ดีหมดแหละเพราะว่าปลุกเสกด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์ ก็น่าจะ ข้าวหลามตัดอะไรพวกนี้ก็เยอะ เหรียญเสมา แต่เหรียญทองเนี่ยเป็นบล็อกอะไรครับเป็นบล็อก
บล็อกบล็อกเอือบ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับผม
ครับ
ครับผมจากที่ผมได้สัมภาษณ์พี่ ที่มาจับจองนะครับพี่แกก็ได้พูดให้ฟังนะครับว่า แกก็มาจองสิบเหรียญนะครับก็มีเหรียญทองคำด้วยนะครับทองคำก็เหรียญละ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ เป็น รายการนะครับวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้ทางทางวัดนะครับก็ ก็ทำเป็น เป็นแผ่นป้ายนะครับเพื่อแสดงราคานะครับให้ พี่น้องได้ดูนะครับอยู่ที่หน้าศาลานะครับที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็จะมีประมาณยี่สิบสี่รายการนะครับ อันนี้เราก็มามาสอบถามนะครับที่วัดวัดอีกรอบนะครับว่า เหรียญรุ่นไหนนะครับ กำที่เหลือนะครับเหลือ เหลือจากจองนะครับว่ายังไม่เต็มนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับจาก ที่ผมสอบถามนะครับก็จะมี เหรียญที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับส่วนมากจะไม่เหลือแล้วครับ หมดตั้งแต่ เก้าโมงแล้วครับ อันนี้นะครับก็จะมี เหรียญนะครับ เหรียญที่ ให้เรานะครับได้ บูชากันนะครับ มีอยู่ด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็น ครูบาอาจารย์นะครับเกจินะครับที่จะเข้าร่วมนะครับพิธีนะพุทธาภิเษกนะครับ ในวันที่นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับรายการวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างนะครับมีดังนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับอนุสรณ์ครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับอันนี้เป็นเหรียญข้าวหลามตัด ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นนะครับ เหรียญอนุสรณ์นะครับเหมือนกันนะครับครบรอบนะครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เนื้อทองคำนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อเงินที่เป็นเสมานะครับ เนื้อเงินเสมาก็อยู่ที่ประมาณองค์ละ สองพัน บาทครับ อันนี้นะครับเป็นรูปหล่อนะครับ อันนี้ก็เป็น พระปิดตานะครับหรือเป็นตะกรุดนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่จะ มาเช่านะครับ เช่าจองวัตถุมงคลหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็เปิดจองนะครับตั้งแต่วันนะครับวันเสาร์ที่สิบหกนะครับก็คือ วันนี้ครับที่ผมถ่ายทำนะครับคือหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับ แปดโมงเช้านะครับจนถึงสิบ ประมาณ สิบสาม สิบห้านาฬิกาครับผม ก็รับวัตถุมงคลนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามนะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับถึง ยี่สิบสามนะครับมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แล้วพิธีนะครับพุทธาภิเษกนะครับก็จะมีด้วยกันสองวาระนะครับ ก็จะเป็นวาระที่หนึ่งนะครับก็เป็นช่วงเก้าโมงนะครับยี่สิบเก้านาทีนะครับ กับวาระที่สองก็ประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีนะครับจัดขึ้นนะครับพุทธาภิเษกก็อยู่ที่วันพฤหัสบดีนะครับ ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับณอุโบสถนะครับวัดสะพานสูงนะครับโดยเจจิครับอาจารย์นะครับชื่อดังแห่งยุคนะครับ รวมทั้งสิ้นประมาณสามสิบสองรูปนะครับ ครับต่อไปนะครับผมจะพาขึ้นไปนะครับชมบรรยากาศนะครับข้างบนศาลานะครับ ตอนนี้นะครับผมได้ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ก็ต้อง ต่อแถวนะครับต่อแถวอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป จองนะครับ ระหว่างนั้นรอนะครับเราก็ได้นั่งพูดคุย สอบถามเหรียญกันนะครับสำหรับ เซียนนะครับเซียนพระนะครับเซียน ที่ท่านมีความรู้นะครับผมก็ เป็นน้องใหม่นะครับก็ ไม่มีความรู้ด้านเหรียญเท่าไหร่นะครับก็ต้อง ปรึกษานะครับได้สอบถามนะครับพี่ๆนะครับที่ ท่านนะครับได้สะสมนะครับเหรียญหลวงปู่มานานแล้วนะครับตั้งแต่ ผมยังไม่เกิดนะครับผม ตอนนี้เราก็นั่งรอครับอันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ อันนี้คนไม่เยอะแล้วครับซาซาแล้วตอนนี้ผมมาตอนช่วง เกือบบ่ายโมงนะครับเพราะว่าตอนเช้าผมมาถ่ายบรรยากาศแล้วคนเยอะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นมา ก็รอจังหวะคน คนไปหมดนะครับคนโล่งๆแล้วก็ได้มีสิทธิ์นะครับได้มี โอกาสนะครับ ขึ้นมานะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ มาก็ คือมาได้นะครับวัดสะพานสูงนะครับอยู่ที่ ตำบลคลองพระอุดมนะครับ อำเภอปากเกร็ดนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ สถานที่จอดรถนะครับก็กว้างขวางนะครับมีที่จอดรถอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะครับ สำหรับรายการนะครับที่ผมพูดไปนะครับก็มี ประมาณยี่สิบสี่รายการนะครับ หรือเราจะเข้าไปดูนะครับในในเพจทาง Facebook นะครับของวัดสะพานสูงนะครับก็มีรายละเอียดนะครับ สำหรับวัตถุมงคลนะครับที่จัดสร้างขึ้นในครั้งนี้นะครับก็จะเอาไปบูรณะนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ บูรณะวัดสะพานสูงนะครับ ภายในวัดสะพานสูงนะครับหรือเพื่อสมทบทุนนะครับสร้างอาคารเรียนนะครับโรงเรียนเตรียมอุดมนะครับศึกษาน้อมเกล้านนทบุรีนะครับ สามก็เพื่อสมทบทุนนะครับสร้างอาคารเรียนนะครับโรงเรียนวัดอินทรามนะครับ รายได้ก็เอาไปสร้างนะครับ สาธารณูปโภคนะครับ สำหรับเหรียญนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นอนุสรณ์นะครับครบรอบหนึ่งร้อยปีนะครับ สะพานสูงเจริญราษฎร์นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ตั้งแต่ สองสี่หกเจ็ด ถึง สองห้าหกเจ็ด นะครับ เราจะได้วัตถุมงคลนะครับก็จะประมาณวันที่ยี่สิบสามธันวาคมนะครับผม เพราะว่าจะมีพิธีนะครับ พุทธาภิเษกก็อยู่ที่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับธันวาคมนะครับ ตอนนี้นะครับผมใกล้ถึงคิวแล้วครับผม เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันครับผม
อ๋ออ๋อ
สำหรับต่อไปนะครับจะถึงคิวผมแล้วครับ ครับลืมบอกพี่น้องครับวันที่เรามาจองนะครับเราต้องเตรียมเงินสดนะครับเพราะว่าทางวัดนะครับ ไม่มีบริการโอนเงินนะครับคือเราต้อง จ่ายเงินสดนะครับ ตอนนี้ผมได้สั่งจองเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้จ่ายตังค์เรียบร้อย จองไปทั้งหมดสามเหรียญครับผม สำหรับพี่น้องนะครับผู้ที่จะมานะครับก็มาได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับวัตถุมงคลที่ผมจองนะครับเป็นรุ่นเล็กหมดเลยครับ ที่นะครับรุ่นนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับเนื้อนวะนะครับผม อันนี้ก็เป็นเนื้อทองนะครับเนื้อทองเหลืองนะครับผมอันนี้ก็เป็นเนื้อน่าจะเนื้อทองแดงนะครับ ครับนี่ก็มีเนื้อเงินนะครับผม นี่ก็เป็นเนื้อเนื้อ น่าจะเป็นเนื้ออันนี้เนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับอะไรทองนะครับ นี่ เนี่ยเป็นรูปหล่อนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมพามาชมบรรยากาศนะครับ ในการ จองนะครับจองวัตถุมงคลของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ก็ฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ